ภาพบอกเล่าถึงความยากลำบากของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคที่ห่างไกลธุรกันดาร ทรงทุ่มเทพระราชฤทัยทรงงานบรรเทาความทุกข์ยากของราษฎรอย่างไม่ทรงย่อท้อต่อแสงแดดร้อนระอุ หรือสายฝนอันหนาวเย็น เวลานับแรมปี เส้นทางการเสด็จพระราชดำเนินนับแสนกิโลเมตร ทำให้ทรงสั่งสมประสบการณ์อย่างกว้างขวาง ทรงประจักษ์ในสภาพแผ่นดินและภูมิสังคมที่แตกต่าง ทรงเป็นคนไทยที่รู้จักแผ่นดินไทยมากที่สุด นอกจากนั้นทรงเป็นแบบอย่างของครูผู้รู้จริง ในการค้นหาแนวทางการพัฒนา ทรงทดลองค้นคว้าด้วยพระองค์เอง
คืออย่างนี้มันต้องข้ามไปสปริงเกอร์ คือสปริงเกอร์เนี่ยมันขึ้นไปแล้วกระจายแล้วก็เสร็จแล้วมันระเหยไปเลย แต่อันนี้ อันนี้ ที่ระเหยหรือที่เป็นหมอกเป็นเป็นเม็ดฝนอะไรมาปะทะอันนี้มัน มัน มันรวมลง
ผลจากการทรงงานพัฒนาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ประกอบกับพระประสบการณ์ในเรื่องดินน้ำที่ลึกซึ้ง เป็นที่มาของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการที่ช่วยอำนวยประโยชน์สุขอยู่ทั่วทุกภูมิภาค ที่สำคัญด้วยพระปรีชาสามารถและพระวิสัยทัศน์ในงานพัฒนา ทรงชี้แนวทางการพัฒนาที่สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศและภูมิสังคมของแต่ละพื้นที่ และการให้ราษฎรอยู่ได้อย่างมั่นคงด้วยความพอมีพอกินและการพึ่งตนเอง เมื่อจำนวนที่ดินในการครอบครองของแต่ละครัวเรือนลดน้อยลง ได้พระราชทานแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ อันเป็นแนวทางการบริหารจัดการดินและน้ำในพื้นที่จำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลี้ยงตัวเองได้
ถ้าหากว่าเราเราทำอย่างนี้เป็นตัวอย่างแต่สำหรับแปลงนี้ค่อนข้างจะรู้หน่อย แต่แปลงแปลงที่อยู่อันที่สองนะก็ขอให้ทำ สระเหมือนกันเราใช้น้ำในสระนั้น สำหรับปลูกข้าว แล้วก็ถ้าได้แปลงที่สาม เราเราขวนขวายหาแปลงที่สามใกล้ๆที่นี่ก็ทำแบบเดียวกัน ปลูกข้าวแล้วก็อาจจะปลูกสมุนไพรเมื่อ <laughs> ปลูกปลูกพืชหรือต้นไม้ยืนต้นอย่างอื่น
ดังตัวอย่างกลุ่มเกษตรกรที่น้อมนำเอาแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้อย่างได้ผล
เลี้ยงดิน แล้วดินค่อยสิเลี้ยงพืช พระองค์ท่าน ตรัสแบบนี้ เฮาก็น้อมนำมาใส่ให้เลี้ยงดิน ดินสิเลี้ยงพืช พืชก็สิเลี้ยงเรา นี่คือชีวิตของชาวนาคุณธรรมที่รู้สึกว่า เออ เฮียนหูมาจาก พ่อครูของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นครูของแผ่นดินจริงๆ
ในช่วงระยะเวลาอันยาวนานของการครองราชย์ทรงห่วงใยชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรเป็นอย่างยิ่ง ทรงพยายามชี้ให้เห็นแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจ รวมทั้งการดำเนินชีวิตของประชาชน ให้ตั้งอยู่ในความรอบคอบ ระมัดระวัง สร้างพื้นฐานที่พอมีพอกินให้มั่นคงก่อน แล้วจึงสร้างเศรษฐกิจที่สูงขึ้น ในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ เมื่อประเทศไทยเกิดวิกฤตปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัวอย่างรุนแรง ได้พระราชทานแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
มาใหม่ๆนี้โครงการต่างๆก็เกิดขึ้น โรงงานก็เกิดขึ้นมาก จนกระทั่ง คนเขานึกว่าประเทศไทยนี้จะเป็นเป็นเสือตัวเล็กๆแล้วก็เป็นเสือตัวโตขึ้น เราไปเหอว่าจะเป็นเสือ ก็ ความจริงเคยพูดเสมอในที่ประชุมอย่างนี้ ว่าการจะเป็นเสือนั้น มันไม่ ไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่เราพออยู่พอกิน และมีเศรษฐกิจ มีการเป็นอยู่แบบพอมีพอกิน แต่พอมีพอกินนั่นน่ะ หมายความว่า อุ้มชูตัวเองได้ ให้มีพอเพียงกับตัวเอง
จนถึงวันนี้ผู้คนที่ดำเนินตามรอยพระยุคลบาทน้อมนำเอาแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับตนเองและชุมชน ก็สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ด้วยการมีภูมิคุ้มกันและชุมชนเกิดความเข้มแข็งเลี้ยงตัวเองได้อย่างยั่งยืน ดังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชุมชนบ้านบางโรงตำบลป่าคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ที่สามารถพลิกจากชุมชนที่ประสบปัญหาหนี้สินป่าชายเลนถูกทำลายจนกลับมาเป็นชุมชนวิถีพอเพียงฟื้นจากปัญหาหนี้สิน
เหมือนกับท่านรู้รู้ทุกทุกอย่างในชีวิต ของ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 ประชาชนนะ เมื่อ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 ท่านรู้ท่านก็ เอ่ยคำสั่งออกมาหรือว่าเอ่ยบอกคำ เปรยออกมาว่าเออ เราต้องอยู่แบบประหยัดนะ เราต้องรู้จักขยันนะ เราต้องเราเราต้องอยู่แบบพอเพียงนะ มันจะอยู่ได้
เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่า คุณธรรมประจำใจ
ณวันนี้ชาวไทยได้ประจักษ์ว่าแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาและแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้วนเป็นคำสอนที่ครูของแผ่นดินพระองค์นี้ได้พระราชทานไว้ ให้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต และพัฒนาประเทศได้อย่างมั่นคงยั่งยืน
ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์ สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์